ก็จงพราวพราวพราวสักดาวมันดัง
สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส น้ำหอมปรับอากาศ Daily Fresh วีต้า รุ่นสกัดเข้มข้น plus คามูคามู ไทยประกันชีวิต
ฉันเป็นใครนั้นเธอจงพราวพราวพราว
อันนี้มาฝั่งคุณแจ็คบ้าง
ครับผม
มาจีบเขาต้องมีเพลง
เพลงนี้เลยครับ รักฉันสักครึ่งหัวใจครับ
ในเรื่องเป็นคนดีไหมคุณแจ็ค
คือจริง ๆ ก็เป็นคนดีแหละ คือรักนางเอกจริง ๆ แล้วก็แบบอยากจีบเขาแต่แบบไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่จนแบบว่าพี่ก็เออมาคะยั้นคะยอให้จีบซึ่งแบบก็
พี่ พี่เป็นเจ๊ดัน
อ่าเจ๊ดันก็เลยต้องร้องเพลงนี้จีบนางเอกครับ แบบรักฉันนิดเดียวก็พออะไรเงี้ย
รักฉันสักครึ่งหัวใจ
ร้องได้นะคะ
แม้เธอจะไม่รักใคร ขอหัวใจใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ที่ฉันจำได้สุนทราภรณ์เหมือนกัน
หมดเลย มาฟังเสียงคุณผู้ชายดีไหมคะ
เออได้ได้ได้นะ ฟังแบบเต็มๆเลยนะอ้าวเชิญเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ
ครับ
รักฉันเพียงสักนิดหนึ่ง รักฉันสักครึ่งหัวใจ แม้เธอยังไม่รักใคร ขอหัวใจเธอไว้อาศัยสักปี รักฉันเพียงสักนิดเดียว รักฉันเพียงเสี้ยวธุลี รักเธอเออถ้าฉันมี ถามฉันสิ เดินโนนดาวนี้ของใคร อ๋อฟ้าละโลกของฉันสวงสรรอลอยรอคอยก็ใช่ มีเธอเกริกฤทธิ์หายไป จิตใจสว่างสวัยวาบวาม รักฉันเพียงสักฤดู รักฉันสักครู่หรือยาม ฉันคงมองโลกสวยงามฝันเคลิ้มตามอาราอารามอารมณ์ อืม มานี่เลยครับ นี่เลยครับ <laughs> ครับ ขอบคุณครับอืม รักฉันเพียงสักนิดหนึ่ง รักฉันสักครึ่งหัวใจ แม้เธอยังไม่รักใคร ขอหัวใจเธอไว้อาศัยสักปี รักฉันเพียงสักนิดเดียว รักฉันเพียงเสี้ยวธุลี รักเธอถ้าฉันมี ถามฉันสิ เดินโนนดาวนี้ของใคร อ๋อฟ้าละโลกของฉันสวงสรรอลอยรอคอยก็ใช่ มีเธอเกริกกรีดกลายไป จิตใจสว่างสวัยวาบวาม รักฉันเพียงสักฤดู รักฉันสักครู่หรือยามฉันคงมองโลกสวยงามฝันเคลิ้มตามอาราอารามอารมณ์
ซีซีซีมีคู่แข่งแล้ว
สู้เขา
ดูดีมากเลยแต่ หน้าหมันไส้มากเลย
ร้อง
แต่ว่าก็ต้องยอมนะต้องยอมเขาจริงๆนะ
ร้องหน้าหมันไส้จริงๆ
ต้องยอมจริงๆนะแอบเสียวสันหลังนิดนึงเดินผ่านมาด้านหลังกลัวจะเชิญพี่ขึ้น
เออแต่ร้องหน้าหมันไส้
แต่ลีลาเขาไม่ธรรมดานะเนี่ย
เออฟังแล้วมันร่วมสมัยน่ารักดีตายแล้ว
กะล่อนกะล่อนครับ
ดูมักน้อยอะค่ะเอาสักนิด
นิดเดียว
แต่ว่าหลายคนนะคะมาหลายคนนะคะ
ทุกท่านได้อะไรจากการแสดงละครเวทีเรื่องนี้บ้างเริ่มจากแจ็ค
รู้สึกดีใจมากที่แบบว่าได้มาสืบสานต่อเพลงอันทรงคุณค่าแล้วก็ไพเราะเหล่านี้ไว้นะครับเพราะว่ามีทั้งแฟนเก่าๆมาดูแล้วก็แฟนใหม่ๆมาดูเราก็ต้องร้องให้แบบถูกใจทั้งสองแฟนเลยไม่ให้ทุกคนผิดหวังนะครับรู้สึกดีมากแล้วก็ได้มาศึกษาเพลงอย่างจริงจังเพราะแต่ก่อนเนี่ยฟังคุณแม่ร้องมาตลอดแต่ว่าฟังแบบไม่ไม่ได้มาศึกษาจริงจังพอมาศึกษาปุ๊บก็รู้ว่าอ๋อเพลงมันลึกซึ้งมากแต่งเหมือนกับกลอนนะครับคือเราต้องไปนั่งแปลอีกทีหนึ่งว่ามันลึกซึ้งยังไงครับ
ต้องบอกว่าดีใจค่ะสำหรับลูกโป่งนะคะก็ไม่ได้รู้สึกกดดันแต่รู้สึกดีใจที่ได้มีโอกาสได้มาร้องเพลงในแบบนี้คือลูกโป่งเนี่ยเล่นละครเวทีมาหลายเรื่องแล้วนะคะแต่ว่าการที่ได้มาร้องเพลงสุนทราภรณ์เนี่ยก็เหมือนเป็นอีกแบบนึงปกติร้องเพลงละครเวทีเรื่องอื่นๆก็อาจจะมีการแต่งเพลงขึ้นมาใหม่แต่อันนี้เป็นเพลงที่เหมือนเป็นอมตะอยู่แล้วเนี่ยแล้วก็มีแฟนๆที่เป็นฐานของสุนทราภรณ์อยู่แล้วเนี่ยแล้วเวลาที่เขามาชมแบบละครเวทีของเราเนี่ยเราจะสื่อสารออกไปหรือว่าร้องออกไปยังไงให้ประทับใจทั้งแฟนๆเก่าๆและแฟนๆรุ่นใหม่ที่มาดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างตัวกินเองได้แน่นอนเรื่องการเรียนรู้การพัฒนาตัวเองค่ะก็อย่างที่บอกว่าอยากจะเข้ามาฝึกอยู่แล้วแล้วก็ได้ในโอกาสนั้นกิงจะเอาสิ่งนั้นแหละถ่ายทอดให้คนที่มาชมนะคะถึงแม้จะเป็นแฟนไม่ใช่แฟนหรือคนที่ชอบไม่ชอบยังไงมาดูจะต้องรักและก็ชอบสำหรับขอให้เหมือนเดิมครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ พี่สี่คงได้หลายได้เลยนะ
โอ้ได้
เพราะว่าได้ทุกปี
ได้ทุกปีจริงๆแล้วก็ชอบนี่ก็เป็นความภาคภูมิใจและรู้สึกเป็นเกียรติทุกครั้งที่ทางบริษัท เจ เอส แอล Global Media เลือกให้เราเป็นตัวแทนในการที่จะสืบสานความเป็นอัจฉริยภาพของคุณครูเอื้อต่อไป เพราะว่ามันเป็นสมบัติของคนทั้งประเทศเลยเป็นจุดเริ่มต้นของบทเพลงทั้งหมดเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราในฐานะที่เราเป็นคนรุ่นใหม่เราจึงส่งต่อผ่านต่อไปไม่ฉะนั้นแล้วเนี่ยแผ่นเพลงมันก็จะหยักใยขึ้นแล้วก็อยู่ตามชั้นหนังสือตามชั้นวางต่างๆแล้วมันก็จะดูไม่มีคุณค่าเลยก็อยากให้ทุกคนมาครับปีที่ผ่านมาเราก็ค่อนข้างเครียดกันนะครับ
ครับ
ก็มามามีรอยยิ้มนะฮะมีความสุขได้ฟังเพลงเพราะๆด้วยได้มาดูเรื่องราวความน่ารักด้วย
ครับ
ค่ะ
ในต้นปีเลยไงก็ฝากคุณผู้ชมติดตามด้วยครับกับละครเวทีเรื่องนี้
ค่ะ
แต่ละท่านถือว่าได้ทุ่มเทมาร่วมแสดงขอให้เหมือนเดิมสุนทราภรณ์ The Musical และเชื่อว่าคุณผู้ชมไปดูแล้วก็คงจะมีความสุขเหมือนเราในวันนี้ วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะ คุณซี ศิวัฒน์โชติชัยชรินทร์คุณกรีนอัษฎาพรสิริวัฒนกุลนะคะ คุณลูกโป่งภคมนบุญยภูติ และคุณแจ็คเมธัสตรีรัตนวารีสินค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับ
ก่อนจากกันขอบคุณผู้พิธีกรนะคะเท็ดเบเกอร์ค่ะ
ของนุ่นจาก Sandro at Central ชิดลมค่ะ
วันนี้เราทั้งหมดต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนศุกร์หน้าพบกันกับพราวไนท์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็จงพราวพราวสักดาวมันดังดวงดาวที่สงคราม พราวพราวทองนภา โอ้เธอ จะเป็นใครนั้นเธอจงพราวพราวพราว พราวพราวพราว พราวพราว
เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราในฐานะที่เราเป็นคนรุ่นใหม่เราจึงส่งต่อผ่านต่อไปไม่ฉะนั้นแล้วเนี่ยแผ่นเพลงมันก็จะหยักใยขึ้นแล้วก็อยู่ตามชั้นหนังสือตามชั้นวางต่างๆแล้วมันก็จะดูไม่มีคุณค่าเลย
ขอเชิญศิษย์เก่าลูกแม่โดม ร่วมส่งท้ายปีกับมหกรรมคอนเสิร์ต แปดสิบ ปีมท พบกับการถ่ายทอดบทเพลงสุดประทับใจของศิษย์เก่า ศิลปินผู้ยิ่งใหญ่เจ้าของตำนานเพลงฮิตมากมาย เต๋อ เรวัตพุทธินันท์ที่จะถูกขับขานโดยดาวเด่นศิษย์ปัจจุบันของธรรมศาสตร์ อาทิ โดมเดอะสตาร์และหนูนาหนึ่งธิดา พร้อมสนุกสนานกับศิลปินรุ่นใหม่มากความสามารถที่โคจรมาพบกัน นำทีมโดยแจ็คแบล็กแจ็คและกราฟแบล็กวานิลา รวมทั้งมาร์คเจนมานะ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ สนามฟุตบอลมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์
ให้แรงปรารถนาที่งดงาม สร้างคุณค่าให้กับชีวิต